เนาะ เช้านี้ลุงพวนพาแซ่บมาไฮ่มานา มาสวนป่าบักทันมุ้ยมุ่นเมืองเสครับจะเอาเนื้อสันล้วนๆมื้อนี้ ตับ เบลออยู่ เพียก็ต้มแล้วครับเพียต้มแล้วผมเคียงปรุงเรียบร้อยเบิดน้ำบักพริกข้าวคั่วชูรสสวนบักทัน มุ้ยมุ่นเมืองเสครับ บักทันกระเจ้าบักทันเงินล้านกระเจ้าเนาะโอ้คักคักคัก มุ้ย มุ่นเมืองเส ฝากไปพูนพูนเถียงนาลุงพวนอยู่พุ่นล่ะ เห็นแต่ห้องน้ำ นั่นๆโอ้เถียงนาลุงพวนเนาะนี่ห้องมุ้ยเมืองเสครับอ่ะอ่ะอ่ะ มาพี่น้องมา ซอย จุอันนี้ บีบพ่อใหญ่หม่ำแซ่บคักเอานี่เก็บบีแซ่บมามาพี่น้องเดี๋ยว ตับ ไปเลยเลย จุเพียครับจุเพียมา พี่น้อง ขัวก็มีขัวแล้วเรียบร้อย ยังนี่โคโลเคเลโว้ย เพีย ลาบ ตับ ตับยังอยู่โอ้ยท่านได้กินเนาะ เอ้ย มันเบิ่งเบิ่งเบิ่งโคโลเคเลโคโลเคเลโคโลเคเลอ่ะท่านครับท่าน ป้าบักท่านครับ บักท่านมุ้ยมุ่นเมืองเสครับบ่หน่อยเด้อครับ บ่หน่อยเด้อครับ บ่หน่อยเด้อครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดพูด พูดเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นพยายเบิ่ง พระเขาอย่าไปใส่เด้อ พระเขาอย่าไปใส่เด้อนี่อยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งบักท่านก่อนมามาพี่น้องมา พูด พูด บ่หน่อยเด้อครับบักท่าน ท่านท่าน ท่านนมสด กำลังสิกางมุ้งให้ครับบัดนี้ ครับแต่ละปีเพิ่นสิ อันเบิด หน่วยเบิดบักทันแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้ปลูกไว้จั่งซั้นล่ะครับบัดนี้เอาคือออกไหมกางอีกปีนี้ครับ มามาพี่น้องมากิน ข้าวงายนำกัน พวนพาแซ่บ